สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ใต้ เอ็ม เอ็ม ซี ซี และกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลขับเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันท้ายสิบสามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกการลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง บอลหลังทีมชาติที่แอบยิงไม่ขาดกันนะครับคู่แรกคู่หลักของเราแต่คู่นี้ยิงขาดครับเปเอสเชชนะไปห้าประตูต่อสองชนะโมนาโกไปนะครับคู่นี้แตกทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงส่วนอีกสองคู่ที่เหลือตายเรียบครับบาเยิร์นชนะแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงส่วนลีดส์ครับก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงเช่นกันทำให้เมื่อคืนผลประกอบการลบ สี่พัน ผลประกอบการรวมตอนนี้ลบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วันนี้ครับวันเสาร์สุดสัปดาห์ฮาเฮลุงจ่มมาพร้อมกับเกมทายสกอร์ลุ้นรับเครดิตฟรีสามร้อยบาทโดยคืนนี้นะครับไม่สิค่ำนี้นะครับไม่ต้องสนคู่อื่นรอดูคู่นี้นะครับบิ๊กแมตช์ใหญ่มากๆครับแมนซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับทีมในกลุ่มเต็งแชมป์เจอกันเองครับที่หนึ่งเจอที่สองหลายคนบอกว่าถ้าจะมีใครที่จะหวังหยุดแมนซิตี้จากแชมป์สี่สมัยได้ก็คงต้องเป็นลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับได้ไม่ได้มาลุ้นกันทายสกอร์โดยคอมเมนต์ YouTube ของวันนี้ปิดรับทายผลตอนบอลคิกออฟห้าคนแรกที่ทายถูกรับเครดิตไปถล่มเว็บใครทายถูกทักไปที่ไลน์ไซซีซีซีสามสามสามแจกจริงครับทายสกอร์แล้วไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บร่วมกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับคู่แรกครับเกมพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับการเจอกันระหว่างแมนซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับเตะกันเร็วครับเตะกันเวลาทุ่มครึ่งภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับโดยที่แมนซิตี้เตะมาแล้วสิบสองนัดชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้สามสิบสองเสียสิบสองครับยี่สิบแปดแต้มนะครับเก็บได้ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงส่วนตามมาติดลิเวอร์พูลอันดับที่สองครับสิบสองนัดชนะแปดเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียสิบครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มตามหลังแค่เพียงแต้มเดียวนะครับแล้วก็เป็นรองจ่าฝูงอยู่เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอกับเชลซีสี่ประตูต่อสี่สุดยอดแห่งเกมเลยนะครับมันมากๆสิบเกมล่าสุดของแมนซิตี้ครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามชนะออดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีถึงแปดจากสิบเกมส่วนลิเวอร์พูลครับเกมนัดล่าสุดเป็นเกมลีกเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดชนะไปสามประตูต่อศูนย์ สิบเกมล่าสุดชนะหกเสมอสองแพ้สองชนะออดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีเจ็ดจากสิบเกมเฮดการเจอกันการเจอกันครั้งล่าสุดเป็นการเจอกันที่บ้านของแมนซิตี้ครับในเกมลีกแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลไปสี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งล่าสุดที่เจอกันแมนซิตี้ชนะไปสี่ครั้งลิเวอร์พูลชนะไปสามครั้งเสมอกันสามครั้งครับเป็นแมนซิตี้ทำได้ดีกว่านิดๆผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับโอ้โหทั้งสองทีมผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากเลยนะครับอ่ะไล่ไปช้าๆทีละคนเลยละกัน เออร์ลิงฮาลันด์ครับกองหน้าแมนซิตี้ครับถอนตัวจากทีมชาตินอร์เวย์ครับจากการบาดเจ็บข้อเท้าครับแล้วก็มีโกสำรองครับแจ็คสเตฟเฟนครับเจ็บแล้วก็มีเซอร์เกียวโกเมสมาติงครับตัวนี้แบ็กซ้ายครับจอห์นสโตนก็เจ็บเช่นกันครับกองหลังแล้วก็มีเควินเดอบรอยนะครับยังเจ็บอยู่ครับมาเตโอโควาซิชก็เจ็บเช่นกันครับ ก็มีโกนะครับแอเดซองนะครับก็เจ็บนาธานาเก้กองหลังครับเจ็บเช่นกันครับแล้วก็มีมิดฟิลด์หนึ่งตัวครับแมทธิวส์ลุยนูเนสนะครับเจ็บส่วนลิเวอร์พูลตัวเจ็บก็เยอะเหมือนกันเลยนะครับเทียโกอันคาทาร่าครับตัวเดิมนะครับมิดฟิลด์เจ็บอยู่คอนเนอร์แบดลีย์ครับแบ็คขวานะครับเจ็บเช่นกันมิดฟิลด์ครับสเตฟานบาเซติกนะครับก็เจ็บแอนดรูโรบสันแบ็คซ้ายครับนี่เจ็บครับ ไรอันคาเฟนแบ็กนะครับตัวนี้มิดฟิลด์ครับก็ หายไปเช่นกันแล้วก็มีโจโกเมสนะครับกองหลังหายไปนะครับมี อิบราฮิมาโคนาเต้นะครับเจ็บแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับมิดฟิลด์เคอร์ติสโจน นึกว่า ลงมานี่นึกว่าเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะที่ได้เป็นสิบเอ็ดตัวเจ็บนะครับโหดจริงๆนัดต่อไปของทั้งคู่ครับแมนซิตี้จะพักสามวันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เบลิซิกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแมนซิตี้เข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรให้ต้องห่วงส่วนลิเวอร์พูลครับได้พักห้าวันก่อนที่จะไปเจอ แอล เอ เอส เค ลินนะครับในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็ลิเวอร์พูลก็น่าจะผ่านเข้ารอบยูโรปาได้สบายๆเหมือนกัน เซติเตต้าราคากระชากใจครับแมนซิตี้ชนะทุกนัดจากยี่สิบสามนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านของตัวเองครับชนะในบ้านยี่สิบสามนัดติดเลยนะครับแมนซิตี้ยิงได้สามประตูขึ้นไปในแต่ละการแข่งขันห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับส่วนลิเวอร์พูลครับเกมเยือนเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็ในเกมเยือนครับลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยตลอดเก้าเกมในฤดูกาลนี้ครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาครับให้แมนซิตี้ต่อลิเวอร์พูลถึงครึ่งควบลูกครับจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กี้ครับให้ แมนซิตี้ต่อลิเวอร์พูลเท่ากับในเว็บเลยนะครับต่อครึ่งครบลูกโดยคนเล่นแมนซิตี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนลิเวอร์พูลเล่นลิเวอร์พูลนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ราคาในสิบสองชั่วโมงจนถึงตอนนี้ยังไม่ขยับครับภาพรวมของเกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้นก็จะมีข้อมูลเยอะหน่อยนะครับยาวนิดนึง หลังเกมทีมชาติครับพรีเมียร์ลีกกลับมาก็เปิดหัวกันด้วยเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับความยอดเยี่ยมในช่วงหลังของทั้งคู่แมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงมากนะครับเอาเป็นว่าจะพูดถึงภาพรวมหลังเกมทีมชาติมากกว่านะครับที่ทั้งคู่เนี่ยดูจะมีเรื่องต้องปวดหัวกับการที่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับแฟนเรือใบเนี่ยน่าจะเซ็งกับโปรแกรมทีมชาติหนนี้พอสมควรเพราะว่าต้องอัปเดตนะครับเช็คฟิต ของเออร์ลิงฮาลันด์ครับกองหน้าตัวสำคัญครับที่ถอนตัวจากทีมชาติไปจากการบาดเจ็บข้อเท้าในเกมที่เจอกับหมู่เกาะแฟโรนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับโกอดิสันนะครับ นาธานาเก้นะครับกองหลังแล้วก็คู่กลางนะครับมิดฟิลด์อย่างมาริอุสนูเยสกับมาเตโอโควาซิชเนี่ยก็กลับมาจากทีมชาติด้วยการบาดเจ็บต้องเช็คฟิตนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็หนักไม่แพ้กันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิบราฮิมโคนาเต้ครับโจโกเมสคอนเนอร์แบดลีย์ครับสเตฟานบาเซติกเชอร์ติสโจนแล้วก็ไลอันกาเวนเบิร์กเนี่ยอย่างที่บอกไปตะกี้ครับในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บอาจจะต้องรอดูจนถึงวันที่ประกาศตัวผู้เล่นวันสุดท้ายเลยครับอย่างไรก็ตามนัดนี้เนี่ยจะได้อเล็กซิสแม็กคาลิสเตอร์ครับกองกลางชาวอาร์เจนตินากลับมาลงสนามอีกครั้งหลังจากโดนแบนเนื่องจากโดนสะสมใบเหลืองนะครับก็แบนไปนะครับที่น่าจับตาเนี่ย พิเศษก็คือแก๊งตัวรุกอเมริกาใต้ของลิเวอร์พูลเนี่ยที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากในเกมทีมชาติครับลุยดิอาร์สนะครับสตาร์ชาวโคลอมเบียเนี่ยต้อนรับการกลับมาของพ่อด้วยการยิงสองประตูนะครับในชัยชนะเหนือบราซิลสองประตูต่อหนึ่งในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกส่วนดาวิดนูเยสครับจากอุรุกวัยก็สุดยอดเช่นกันนะครับสองนัดซัดไปสามลูกกำลังเข้าฝักทั้งคู่ครับแต่การเดินทางไกลกลับมาที่อังกฤษเนี่ยจะส่งผลถึงความฟิตหรือไม่นะครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้คุณนิวจบขอให้ ดอกจันครับต่อแมนซิตี้ครึ่งควบลูก สิ่งที่มันสะดุดตาทันทีเนี่ยคือราคาต่อรองที่ให้แมนซิตี้เนี่ยต่อถึงครึ่งควบลูกนะครับโอเคการที่ได้เล่นในบ้านที่แมนซิตี้เนี่ยฟอร์มแข็งแกร่งมาตลอดเนี่ยอาจจะมีส่วนครับที่ทำให้ราคามันแพงขึ้นแต่การที่ทั้งคู่เนี่ยต่างดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ราคาจะให้แมนซิตี้ต่อถึงครึ่งควบลูกลุงว่ามันเยอะเกินไปนะครับยิงชนะลูกเดียวยังได้แค่ครึ่งกับการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับลุงว่าราคาเนี่ยมันล่อนะครับให้รองไปทางหงแดงผิดปกติไปหน่อยลุงขอวิเคราะห์ดังนี้ครับ เบรกเกมทีมชาติเนี่ยแมนซิตี้มีแมตช์ที่สุดยอดนะครับก่อนที่จะเบรกทีมชาติคือเกมที่เสมอกับเชลซีสี่ประตูต่อสี่เกมนั้นน่ะยืนยันความยอดเยี่ยมเกมรุกของแมนซิตี้เป็นอย่างดีครับส่วนเสียสี่ประตูที่เสียไปครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องให้เครดิตกับเจ้าบ้านเชลซีด้วยครับที่ผีเข้าถูกจังหวะพอดีครับแต่โดยมากแล้วเนี่ยแมนซิตี้มักไม่ค่อยโดนล่อสี่ประตูนะครับการโดนสี่ประตูแบบนี้นะจะนานๆทีเจอมากๆนะครับการกลับมาเล่นในบ้านที่พวกเขาเนี่ยชนะ ยี่สิบสาม เกมรวดรวมถึง head to head ก่อนหน้านี้ครับที่กับการเจอลิเวอร์พูลที่สนามแห่งนี้เนี่ยที่แมนซิตี้อัดลิเวอร์พูลไปสี่ประตูต่อหนึ่งน่าจะสร้างความมั่นใจขึ้นมากให้แก่แมนซิตี้ครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเนี่ยแม้จะกลับมาชนะนะครับหลังจากสะดุดไปสองนัดแต่ผลงานเกมเยือนห้านัดหลังสุดนะชนะแค่เกมเดียวนะครับกับทีมน้อยๆอย่างบอร์นมัธและถ้าเอาแค่ในลีกเนี่ยลิเวอร์พูลดูมีปัญหาเมื่อเกมเยือนเกมลีกสามเกมหลังสุดไม่ชนะเลยครับนอกจากนี้แนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยดูมีรูรั่วนะครับมีมุมให้เจาะลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้เลยในเกมเยือนเก้านัดหลังสุดในฤดูกาลนี้นะครับในเกมเยือนนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมองภาพรวมบวกกับราคาแปลกๆแล้วลุงขอกัดฟันต่อแมนซิตี้ครับคิดว่าแมนซิตี้น่าจะชนะได้ ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ สกอร์ต่ำ สามจุดสองห้า บอลหลังทีมชาติครับมันดูยากนิดหนึ่งตรงที่ต้องคิดถึงว่าจะมีคนเจ็บไหมคนล้าไหมนะครับแต่พอดูถึงความสำคัญของเกมนี้แน่นอนครับนี่เป็นเกมสำคัญมากของทั้งคู่เพราะว่าเป็นการแย่งจ่าฝูงกันโดยตรงครับและแม้ที่ผ่านมาเฮดเวทการเจอกันสิบครั้งหลังจะล่อกันสกอร์สูงเกิน สองจุดห้า ถึง แปด จาก สิบ เกมครับแต่เกมนี้คงต้องเว้นไว้หน่อยนะครับเอาตรงๆลุงเนี่ยชอบเหลี่ยมเต็งมากกว่าเพราะเรายังไม่รู้ว่าตัวจริงนะครับว่าจะจัดทีมลงยังไงจัดชุดไหนลงนะครับจะต้องประกาศก่อนแข่งก่อนแล้วยิ่งเห็น key man ที่ใส่เครื่องหมายคำถามมาคือตัวรุกอย่างฮาลันเนี่ยรวมถึงผู้เล่นอเมริกาใต้ที่เดินทางมาไกลของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ด้วยความที่เกมมันกดดันแล้วก็ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ที่ดูอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมนี้ลุงมองว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่เปิดหน้าแรกใส่กันตั้งแต่นกหวีดดังเหมือนเช่นเคยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่า ลุงเนี่ยไม่ชอบเหลี่ยมนี้ครับแต่ถ้าเกิดจะให้เลือกเนี่ยลุงว่ากัดฟันไปทางสกอร์ต่ำดีกว่าคู่นี้เกมน่าจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับไปทางสกอร์ต่ำ สามจุดสองห้า สกอร์ที่คาดคิดว่าแมนซิตี้ดีพอครับจะเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนสูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงว่า น่าสนนะครับครึ่งแรกเนี่ยอาจจะโถมใส่กันก็ได้นะครับก็รอ rate ต่ำนิดนึงคู่นี้ส่วนตัวครับให้เน้นดอกจันต่อแมนซิตี้ครับครึ่งครบลูก ส่วนอีกสองทีมครับที่จมเอามาฝากกันเป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับคู่ที่สองครับไปกันที่เกมพรีเมียร์ลีกครับยังอยู่ที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลเตะกันเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นเกมคู่สุดท้ายประจำวันเสาร์ของพรีเมียร์ลีกครับ ภาพรวมเกมคู่นี้นะครับจากตารางลีกเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแข่งไปแล้วสิบสองเกมชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่โอ้โหสี่ สี่ สี่เลยนะครับยิงได้สิบเก้าเสียสิบเจ็ดครับมีอยู่สิบหกแต้มปัจจุบันอันดับที่สิบเอ็ด ส่วนอาร์เซนอลครับ แข่งมาแล้วสิบสองนัดชนะแปดเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้ยี่สิบหกเสียสิบครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มก็เท่ากับลิเวอร์พูลอันดับที่สองครับแต่ลูกได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่าแล้วก็ห่างจากแมนซิตี้อยู่แค่แต้มเดียวครับปัจจุบันอาร์เซนอลอันดับที่สาม เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นเกมที่บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลสามประตูต่อศูนย์ในเกมลีกสิบเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าชนะออดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีหกจากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับอาร์เซนอลเกมนัดล่าสุดเป็นเกมลีกเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ไปสามประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดของอาร์เซนอลครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามชนะออดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีเจ็ดจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้เป็นเกมลีกครับแข่งที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดครับอาร์เซนอลบุกไปชนะได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่นี้หกครั้งล่าสุดที่เจอกันเบรนท์ฟอร์ดชนะหนึ่งเสมอกันหนึ่งครั้งอีกสี่นัดที่เหลืออาร์เซนอลชนะครับอาร์เซนอลทำได้ดีกว่า วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ เบรนท์ฟอร์ดจนถึงตอนนี้เนี่ยยังถือว่ามีฤดูกาลที่ดีครับเก็บได้สิบหกแต้มจากสิบสองนัดอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีฟอร์มที่ดีในช่วงหลังนะครับโดยชนะสามนัดจากสี่นัดหลังสุดแม้ในเกมลีกเกมที่แล้วเนี่ยจะบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลสามประตูต่อศูนย์แต่ก็ถือว่าโดยรวมผลงานอ่ะดีในช่วงหลังนะครับก็น่าจะทำให้เกมนี้ยังน่าติดตามอยู่นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับที่สามของตารางครับมีแต้มน้อยกว่าจ่าฝูงแมนซิตี้เพียงแค่หนึ่งแต้มแล้วก็แน่นอนครับอยู่ในเส้นทางล่าแชมป์เช่นกันครับอาจจะนั่งแช่งคู่แรกให้แบ่งแต้มกันด้วยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยชนะสี่นัดจากหกนัดหลังสุดในทุกรายการครับเกมล่าสุดพวกเขาชนะเบอร์ลี่สามประตูต่อหนึ่งในบ้านในเกมลีกนะครับเกมค่อนข้าง one way อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลน่ะเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีนักนะครับก็ชนะหนึ่งจากห้าเกมเยือนหลังสุดครับดังนั้นเกมนี้การเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่าท้าทาย ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคุณนิวจมขอให้ ต่ออาร์เซนอลครับครึ่งครบลูก ราคาเปิดมาเนี่ยเห็นตอนแรกก็นึกว่าเหมือนจะล่อให้ต่ออาร์เซนอลนะครับแต่หลังจากสะดุดแพ้เวสต์แฮมแล้วก็นิวคาสเซิลมานะครับแม้ชนะในสองเกมหลังสุดที่เจอกับเซบีย่าแล้วก็เบอร์ลี่ลุงมองว่านะครับอาจจะวัดอะไรได้ยากเหมือนกันว่าทั้งสองทีมนี้ก็ดูยวบๆอยู่แล้วนะครับทั้งเซบีย่าแล้วก็เบอร์ลี่บวกกับสถิติเกมเยือนในช่วงหลังอาร์เซนอลทำได้ไม่ค่อยดีครับอย่างที่บอกไปดังนั้นลุงว่าราคานี้เนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับดังนั้นเมื่อมองกันที่สภาพนะครับภาพรวมแล้วก็ฟอร์มของทีมคุณภาพผู้เล่นนะครับมาตรฐานของทีมก็คงต้องยกให้อาร์เซนอลครับที่น่าจะเป็นผู้ชนะนะครับผู้เล่นปีก่อนเนี่ยยังอยู่กันครบแล้วก็ดูจะเข้าขากันกว่าเดิมอีกแล้วก็บวกกับดีลของดีแคนไลท์ที่มาเนี่ยเป็นการซื้อที่ตรงจุดมากๆทำให้แผงมิดฟิลด์มีสมดุลมากนะครับทั้งรุกทั้งรับดีขึ้นนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดโอเคว่าสี่เกมนะครับสี่เกมหลังเนี่ยชนะสามเกมแต่ชัยชนะส่วนมากเนี่ยมักจะเกิดกับทีมระดับที่ต่ำกว่าครับสถิติการเจอทีมระดับ top four เนี่ยพวกเขาไม่ค่อยดีนะครับแพ้ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูแพ้นิวคาสเซิลแล้วก็แพ้อาร์เซนอลในคาราบาวครับมาก่อนหน้านี้ด้วยดังนั้นลุงขอเลือกไปทางอาร์เซนอลดีกว่า สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปทาง ดอกจันครับเน้นดอกจันสกอร์สูง สองจุดห้า เอาตรงๆนะเหลี่ยมสูงน่าสนใจกว่านะครับเพราะว่าอะไรดูจากสถิติสูงต่ำนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจบสกอร์มากกว่า สองจุดห้า ประตูใน สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดส่วนอาร์เซนอลเนี่ยจบมากกว่า สองจุดห้า ประตูใน หก เกมจาก เจ็ด เกมก่อนหน้าเนี่ยเยอะกว่าอีกนะครับและด้วยฟอร์มของทั้งสองทีมในช่วงหลังที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมาเยือนเกมนี้ก็หวังสองเด้งเพราะคู่แรกเนี่ยตัดแต้มกันเองโดยตรงครับเป็นโอกาสของอาร์เซนอลที่จะต้องมาเน้นเปิดเกมใส่แน่นะครับหวังสามแต้มเพื่อทะยานขึ้นที่สองครับดีไม่ดีขึ้นที่หนึ่งได้เลยครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยก็กำลังมั่นใจครับแล้วก็เกมนี้ได้เล่นในบ้านรอรับอย่างเดียวก็เท่ากับว่ารอโดนเท่านั้นครับแล้วจุดเด่นของเบรนท์ฟอร์ดเองคือเกมบุกมากกว่านะครับเป็นเกมบุกเด่นกว่าเกมรับลุงมาว่าเกมน่าจะเปิดมีประตูจากทั้งสองฝั่งครับเราน่าจะเห็นประตูจากทั้งสองฝั่งแล้วก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลที่บุกมาชนะได้สกอร์ที่ห้าที่ว่าอาร์เซนอลบุกมาชนะได้หนึ่งประตูต่อสองแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าน่าสนนะครับรอ rate ต่ำแล้วกดคู่ที่ส่วนตัวเน้นไปทางดอกจันสกอร์สูง สองจุดห้า ส่วนคู่สุดท้ายครับที่มาฝากการข้ามไปที่สเปนครับไปที่เกมลาลิก้าคู่ระหว่างราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้ก็เตะกันเร็วเหมือนกันครับเตะกันเวลาสองทุ่มค่อนข้างเร็วครับ ภาพรวมนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนราโยบาเยกาโนสิบสามนัดชนะสี่เสมอหกแพ้สามยิงได้สิบห้าเสียสิบเจ็ดครับมีอยู่สิบแปดแต้มปัจจุบันอันดับที่สิบส่วนบาร์เซโลนาครับสิบสามนัดชนะเก้าเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้ยี่สิบหกเสียสิบสามมีอยู่สามสิบแต้มปัจจุบันอันดับที่สามเกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับราโยบาเยกาโนเป็นเกมที่เปิดบ้านแพ้กับคิโรนาไปหนึ่งประตูต่อสองคิโรนานี่ของเขาดีจริงนะครับสิบเกมล่าสุดของราโยครับชนะสามเสมอหกแพ้หนึ่งชนะออดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีห้าจากสิบเกมเสมอค่อนข้างเยอะครับส่วนทีมเยือนบาร์เซโลนาครับเกมนัดล่าสุดเป็นเกมที่เปิดบ้านชนะอาราเบสไปสองประตูต่อหนึ่งครับสิบเกมล่าสุดชนะหกเสมอสองแพ้สองชนะออดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้เป็นการเจอกันในเกมลีกที่บ้านของลาโยลาโยชนะบาร์เซโลนานะครับสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งล่าสุดที่เจอกันลาโยชนะไปสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งบาร์เซโลนา ชนะไปหกครั้งนะครับเป็นบาร์เซโลนาทำได้ดีกว่าแต่ว่าสี่เกมล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนาไม่ชนะลาโยเลยครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ นับตั้งแต่กลับมาสู่ลาลีกานะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ลาโยบาเยกาโนเนี่ยจบอันดับที่สองนะครับต่อกันทั้งสองฤดูกาลเลยครับจริงๆฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขามีโอกาสที่จะจบสูงกว่านี้ครับมีโอกาสจบโควต้าบอลยุโรปด้วยซ้ำแต่ก็ขาดความสม่ำเสมอครับฤดูกาลนี้ครับผึ้งน้อยลาโยเนี่ยเหมือนเดิมเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบโดยมีสิบแปดแต้มครับห่างจากพื้นที่บอลยุโรปเพียงสี่แต้มเท่านั้นคาดว่าปีนี้เป้าหมายก็คือเล็งไปลุยบอลยุโรปปีหน้านั่นเองนะครับก็เล็งพื้นที่บอลยุโรปส่วนบาร์เซโลนาครับแชมป์ฤดูกาลล่าสุดแต่ด้วยปัญหาทางการเงินก็เป็นเงาตามตัวมาเลยครับไม่มีการเสริม big name นะครับก็ไม่เป็นเจ้าบุญทุ่มอีกต่อไปแต่อาศัยกำลังเสริมจากโรงเรียนเด็กนรกนะครับลามาเซียฤดูกาลนี้พวกเขายังออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยมครับทั้งในลีกในประเทศนะครับในลาลิก้าแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกแต่ดูเหมือนว่า speed เริ่มตกลงไปครับตอนนี้ทีมอยู่อันดับสามในลาลิก้าโดยมีสามสิบแต้มห่างจากคิโรนานะครับอันดับหนึ่งอยู่สี่แต้มแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขารั้งอันดับหนึ่งจริงนะครับมีอยู่เก้าแต้มหลังจากผ่านไปสี่นัดแต่เกมล่าสุดพวกเขาโดนชักตาโดเนตชนะมาครับแล้วก็ข่าวร้ายล่าสุดนะครับพวกเขาจะเสียกาบี้กองกลางดาวรุ่งตัวสำคัญไปทั้งฤดูกาลเลยนะครับที่เจ็บจากทีมชาติเจ็บเข่านะครับเอ็นไขว้นะครับทีมเด็กนรกลามาเซียน่ะจะยืนระยะไหวหรือไม่นะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคุณนึกจบให้ ดอกจันครับเน้นรองราโยบาเยกาโนครึ่งควบลูก เห็นอย่างนี้นะครับสองฤดูกาลหลังสุดหรือว่าสี่เกมน่ะรู้หรือไม่นะครับอย่างที่บอกไปว่าราโยเนี่ยไม่แพ้บาร์เซโลนาเลยครับแถมเป็นการชนะถึงสามเกมอีกต่างหากเจาะลงไปนิดครับราโยทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ครับเพราะพวกเขาแพ้เพียงสามครั้งแต่คนจะจดจำนัดที่แพ้ชิบหายคาบ้านศูนย์ประตูต่อเจ็ดนะครับต่อแอตเลติโกมาดริดนะครับแต่นอกจากนัดนั้นนะครับที่แพ้แอตเลติโกมาแพ้แอตมาดริดไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับแพ้ก็แพ้ไปแค่ลูกเดียวนะครับคือนอกจากเกมนั้นแล้วเนี่ยพวกเขาถือว่าทำได้ดีนะครับส่วนบาร์เซโลนาก่อนพักเบรกทีมชาติฟอร์มย่ำแย่ครับโดยแพ้สองนัดจากสี่เกมหลังสุดในทุกรายการครับแม้จะชนะอาราเบสแล้วก็เรอัลโซเซียดาดได้แต่เรียกว่าผลงานน่ะไม่น่าประทับใจภาพกว้างกันนะครับบาร์เซโลนาชนะแค่สี่นัดจากแปดเกมหลังสุดนะครับแล้วก็ไม่ได้ชนะด้วยผลต่างเกินหนึ่งลูกด้วยนะครับชนะก็ชนะแค่ลูกเดียวแล้วยังมีตัวบาดเจ็บจากการเล่นทีมชาติมาอีกนะครับกาบี้พูดถึงไปตะกี้นะครับโกนะครับสเตเกนนะครับแล้วก็มีเซอร์กี้โรเบโตกองหลังครับรวมถึงเดยองเนี่ยที่ต้องเช็คฟิตด้วยนะครับเมื่อบวกกับ head to head ในช่วงหลังครับก็ช่วงนี้เนี่ยยังเป็นครึ่งแรกของฤดูกาลราโยยังสดยังฟิตอยู่เกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยลุงว่าน่าลุ้นไปลองรองทางราโยบาเยกาโนครับยันเสมอได้เต็มที่แพ้หนึ่งลูกเสียแค่ครึ่งครับให้รองราโยบาเยกาโน สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ในสี่เกมก่อนหน้านี้นะครับที่ราโยเนี่ยทำผลงานได้ดียันบาร์เซโลนาไว้ได้นะครับแล้วก็มีพลิกชนะบาร์เซโลนาถึงสามเกมครับมีเพียงเกมเดียวเท่านั้นที่ยิงกันเกิน สองจุดห้า ประตูลุงว่าราโยเนี่ยน่าจะเรียนรู้วิธีแบ่งแต้มจากบาร์เซโลนาได้แล้วนะครับสี่เกมติดเนี่ยไม่ถือว่าบังเอิญนะครับและเกมนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยน่าจะมาเน้นเหนียวแน่นไว้ก่อนครับที่ผ่านมาเกมรุกของราโยเนี่ยแค่ระดับกลางๆเท่านั้นนะครับส่วนเกมรับเนี่ยถ้าตัดเกมที่อุบัติเหตุโดนหมีตบไปเจ็ดแผลเนี่ยถือว่าเกมรับพวกเขาเนี่ยก็อยู่ระดับต้นๆของลีกเหมือนกันครับเมื่อเจอกับบาร์เซโลนาที่ตัวคีแมนเจ็บแล้วก็มีตัวไปเล่นทีมชาติเยอะอาจจะมีล้าๆกันบ้างนะครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มยังไม่ดีอีกเกมนี้อาจจะตัดสินกันที่ลูกเดียวได้ซ้ำครับแต่สกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คาดคู่นี้คิดว่าจะเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าไม่น่าสนนะครับข้ามไปคู่นี้ส่วนตัวเน้นให้ดอกจันรองราโยบาเยกาโนครึ่งครบลูก สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจ่มสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับไลฟ์ไซ เอ็ม เอ็ม ซี ซี ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวคู่แรกดอกจันต่อแมนซิตี้ครับครึ่งครบลูกแล้วก็ไปสกอร์ต่ำครับ สามจุดสองห้า ส่วนคู่ต่อมาครับให้ต่ออาร์เซนอลครับครึ่งควบลูกแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์สูง สองจุดห้า ส่วนคู่สุดท้ายให้ดอกจันครับเน้นรองราโยบาเยกาโนครึ่งควบลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ครับชอบเหลี่ยมไหนเป็นพิเศษให้ดูที่ดอกจันนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมทายสกอร์คู่ระหว่าง แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับชิงเครดิตฟรีสามร้อยบาทแจกจริงนะครับเท่ากับวันนี้มีสองเกมก็คือเกมทายสกอร์คู่ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลกับเกมทายสเต็ปสามนะครับแอดไปที่ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม ซี ซี นะครับแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันนะครับอย่าลืมไลน์ไซ เอ็ม เอ็ม ซี ซี จะได้จบโคจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดที่ดีที่เดียวครับทุกบ่ายสองมาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับสุดสัปดาห์นี้สวัสดีครับ